อยู่บนดอยตวง อืม ปับปะดับปะดับปับปับ โอ้ยโอ้โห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 คนอ๋อ เราเจอเดอะอะไรกันนะทุกคน ตอนแรกมีชาด้วยตาที่หลุดอ่า เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อุ้ยเขามีสิ่งที่เรียกว่าเดอะหลูนนะทุกคนเขามีเสียงที่เรียกว่าเดอะหลูน ผมหาตรงนี้ก่อนนะอันนี้ไม่ใช่เดอะหลูน เดอะหลูนเดอะหลูนเดอะหลูน น่าจะอยู่เจอเพื่อนแล้ว อุ้ยโอนี่โอนี่จัง โอนี่จังโอ้ถ้ารุนอยู่ในบ้าน แย่นะเนี่ยถ้ารุนอยู่ในบ้านเนี่ย แป๊บนึงนะทุกคนผมหาเดอะหลูนก่อนเดอะหลูนเดอะหลูน ถ้าเดอะหลูนไม่ตรงนี้ไม่เจอผมปั่นแล้ว <coughs> ปัจจุบันอ่านแล้วครับถ้าเจอกันอีกรอบ เดี๋ยวตัดลง YouTube เหรอ game นั้นมันจัดอ่ะ เฮ้ยแต่เขาตีคนเดียวแล้ว เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยคุณเดลี่โอลี่ ไปแล้วครับเดลี่โอลี่ บันไลแล้วไง โอ้ยัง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 ไม่บรรลัยยังไม่บรรลัย อันนี้บรรลัยของจริงแล้วทุกคนผมกำลังจะตุยในสามสองหนึ่งยังยังรอดอยู่เคเคอ้า ไม่ผมยังไม่ตายหิวก่อนไหมเพื่อนไม่น่าจะหิวแหละทรงนี้ อยู่ไหนวะนะอยู่ไหนอะอยู่ไหนอะ อยู่ไหนอะอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน เธออยู่ไหน ฉันอยู่นี่ บอกฉันที ว่าเธอจะไม่เปิดออร่ากลับมา ถ้าเปิดออร่ากลับมานี่ผมเข้านี่เลยนะ ตุ๊กตาหิมะ อุ้ยมีคนทำฟ้าผ่ามีบุตรแห่งโอดินว่ะ เขามีพลังว่ะทุกคนเขามีพลัง แต่ประเด็นคือ โทเทมไฟไม่เอานะอยู่กลางบ้านนะไม่เอานะนี่ไม่มีตรงนี้ขาวผมว่าอยู่กลางบ้านแน่เลยทุกคนโทเทมไฟ วิชาดิจ้า มับเขาให้ เอ้ยเจอตีเปล่าไม่เจอ <laughs> ไม่เจอหรอกไม่เจอหรอก ไม่เจออ้าว ชัดเลยทรงทรงทรงนี้บอดีทรงนี้บอดีทรงนี้บอดีทรงนี้มันบอดีแล้ว ต้องไปแล้วต้องไปแล้วต้องไปแล้วทรงนี้ทรงนี้บอดีแล้ว <laughs> อ้า เรียบร้อยผมกำลังจะตาย ผมกำลังจะตาย พี่ไผ่สวัสดีครับบนวิหารมีไหมครับเช็คแล้วครับพี่ไผ่เมื่อกี้ไม่มีเลย เขาจะเดินลงมาไหมว้าวเขาเดินลงมาพี่ไผ่เขาเดินลงมาเขาเดินลงมาเขาเดินลงมาครับโอ้โหอย่างนั้นก็ได้สตาร์ทแล้วเราก็ฉีกออกมาได้อย่างน้อยเราก็เราก็สามารถยังฉีกได้อยู่ แล้วเราก็ไม่มีไม้ใช่ใช่ไม่มีไม้พี่ไผ่ไม่มีไม้พี่ไผ่ไม่มีไม้เออมีอยู่นะมีอยู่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 ครับโอ้โหยังได้อยู่ช็อตนี้ครับยังได้อยู่ก็พอได้อยู่อ้าวแล้วเจอเพื่อนโบ๊ะเข้าให้ลวงครับผม เป็นในฝั่งของครอเด็ดรับมีดแทน MOJIFUFU ไป เพื่อนทำได้ฉวยเอ้ยเจอแทงหลังไปแบบสวยๆครับ Very good my friend แต่ว่าแต่ว่าแปลกๆแปลกๆนะเพื่อนตรงนี้แปลกๆแล้วนะแปลกๆแล้วนะ เฮ้ยอย่าทำว้าว ว้าวว้าวว้าว no oh no oh no oh no ฮักโอ้โหยังก่อน ต้องยังก่อนนะต้องยังก่อนนะ โอ้ยยังก่อนยังก่อนนะยังก่อนนะยังก่อนนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหน้าไถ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 วู้ฮู้ วู้ฮู้ ยังไงต่อดีเพื่อนเดินตีแล้วเดินตีแล้ว เดินตีแล้วจังหวะนี้จังหวะนี้จังหวะนี้เอ้ยยังก่อนนะยังก่อนนะยังก่อนนะยังก่อนยังก่อน เอาแล้วเอาแล้วหน้าไถหน้าไถหน้าไถหน้าปุ๊บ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 ยัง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 เฮ้ยพับอยู่ไกลไม้เกินไปอยู่ไกลไม้เกินไปพับไม่หลงพับไม่หลง ไม่นะ พี่บีสวัสดีครับ บับเขาให้ เขาลงไปข้างล่างแน่เลย เฮ้ยเพื่อนบุญโทเทมสองอันเลยเหรอ เดี๋ยวนะแล้วโทเทมอยู่ไหนอะ โบ๊ะเจอเพื่อนแล้ว เราน่าจะต้องไปปั่นแทนเอ้ยไปปั่นซ้ำเครื่องข้างล่างให้เพื่อนปะ ผมไปแล้วผมไปแล้วอย่าหันมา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 มองอย่าหันมามอง ตรงนี้ไม้มีแต่ไม้นอนๆวิชานินจาพรางตัวไร้เงา โอ้ตรงนี้มีรูนี่ทุกคนตรงนี้มีรู เฮ้ย นิ่งไว้ นิ่งไว้ ค่อยๆเดิน เฮ้ยนิ่งไว้ ค่อยๆเดินค่อยๆเดินไอ้นิ่งไว้ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะผมเห็นอะไรเรืองแสง ผมเห็นอะไรเรืองแสงทุกคนแต่ผมต้องช่วยเพื่อนก่อน Let's go man ผมเห็นเห็ดเรืองแสงได้ ผมเห็นเห็ดมีสีไฟ ผมเห็นเห็ดมีสีไฟไฟด้วยเมื่อกี้นี้ ผมไม่ได้ตาฝาด ผมจะพาทุกคนไปดู นี่ผมเห็นเขาอยู่ตรงนี้เลย ตรงไหนวะ นี่นี่ผม <laughs> โอ้โหเพื่อน หาไม่เจอกันได้ยังไง ขึ้นเด่นตะง่าเป็นราศีขนาดนี้ สตีฟตาย ตายแล้ว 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 ตรงนี้เลยหนึ่งเผาตรงนี้เลยหนึ่งเผาแวะมาทักทายนะ เดี๋ยวไปนอนแล้วเพิ่งเลิกงาน โอเคครับ พี่บีเจอกันครับ อย่ามานะ โอ้โห พอบอกว่าอย่ามานะเท่านั้นแหละ ฮัลโหล เฮ้ย save ไปดิ save ไปเลย ไม้มีเยอะ ไม้มีเยอะ ไม้มีเยอะมากมากไม้มีเยอะมากมากฉีกฉีกไม่บนหรอกนะ ใครเขาบนกันรอบนั้นอะฉีกนะ ฉีกนะ เอาแหละเพื่อน ได้เวลามาเล่นรอบหันษาของเรารอบเดิมนะ รอบนี้คือรอบหันษาเลยแหละอ่ะพอเขารู้แล้วว่ารอบนี้ต้องเดินยัด ต้องเดินยัดนะ รอบนี้ต้องเดินยัดมันเล่นไม่ได้นะ รอบแบบนี้นะแหวกผมล่วง ผมล่วง ยังก่อน เจ็ดสิบสอง แบบสวยๆ กลับไปที่เดิม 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 สวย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  ยัง ยังก่อน ยังก่อน เออ ก็พังไม้ไปสิถ้ามันจำเป็นหมด หมด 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 พี่บิกกี้สวัสดีครับ เช้ามากใช่ไหมพี่บิกกี้ โอ้โห ไม่มีไม้ มันไม่มีไม้ เข้าไปเลยแล้วกันนี่ แบบนี้ <laughs> แบบนี้ ผมว่าผมเห็นไม้อยู่แถว แถวที่ไม่มีเลย ไม่มีสักแบตเลย ไม้ไปไหนหมด ไม่ ไม่จ้ะ ไม่ ไม่ ไม่สำคัญชะไหน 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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยประตู ประตู ประตู เสร็จไหม เสร็จไหมเพื่อน เสร็จไหม เสร็จไหมเพื่อน ต้องเสร็จแหละ เสร็จ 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 ตายยักษ์รอดได้ยังไงวันนี้แบงก์ก็เหมือนกัน แบงก์ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนเลย ของแบงก์จองโมเดอร์นาของบำรุงราษฎร์ไปน่าได้ต้นปีหน้าครับพี่บิกกี้ ตอนนี้เราเจอเดอะโลกาโตอ๋อ ไม่ยอมออกจากบ้าน <laughs> ก็เรียกว่าเขาเรียกว่าการสะสมพลังงานไว้ใช้ในยามจำเป็นไงล่ะ ว่าแต่เขาเจอเราเจอเดอะอะไรเนี่ย เดอะเงียบ เราเจอเดอะเงียบป่ะเนี่ย เราเจอฆาตกรที่เป็นฆาตกรเงียบๆไม่ยอมพูดคุยไม่ยอมส่งสิงกับใคร อืม เดือดเงียบ ไม่นะ โป๊เขาให้ วิ killer คนนี้เขามีชื่อว่าไอเดอะโอนี้อีกแล้วว่ะ เขามีชื่อเดอะโอนิซึกะไทเกอร์ ผมว่าตอนนี้ผมตุย ผมว่าผมตุยแน่ตอนนี้ผมตุยผมตุย เรามีคุณสโนว์บอลเป็นเพื่อน อืมอ้าวไม่มาเหรอ เคเคไม่มาเออ <laughs> สวยหนึ่งคนหนึ่งเครื่องคือมาตรฐานเกมที่ชื่อว่า Dead by Daylight เห็นไหมกว่าจะอุ้มกว่าจะเช็ดเลือด ทุกคนว่าถ้าผมเนียนอยู่ตรงนี้ผมเนียนไหม เนียนใครว่าไม่เนียนผมเนียนนะ แล้วก็ดึงให้เขากลับมาโอ้โหสองเครื่องเลยเหรอถามจริง ถามจริงเพื่อน กลับมาเพื่อนเขากลับมา กลับมากลับมา ซ้ำเหรอ ซ้ำแล้ว killer บอกไม่ไหวต้องซ้ำแล้ว อู้ฟ้าผ่าไม่ยุดเลยฟ้าผ่าไม่พักเลย พับไปเสก็เสไปเลยเส เดี๋ยวแล้วทำไมต้องเป็นฉันล่ะ แล้วทำไมต้องเป็นฉันแล้ว อืม โอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็นลูกพ่อ อุ้ยอุ้ยเครื่องแรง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 นะเนี่ย เครื่องแรงเหมือนกันนะเนี่ยเราเอาไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว เฮ้ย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 ใจเย็นดิเพื่อนเฮ้ย โอ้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  โอ้โบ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  โอ้ เฮ้ยคิดถูกหรือเปล่าที่ฉีกแบงค์ เฮ้ยเดินเดินตามว่ะเดินตามว่ะ <coughs> เนี่ยไม่ก่อนเพื่อนเนี่ยไม่ก่อนจะลากออกไปให้นะ เฮ้ยหลอกไปว่ะเฮ้ย พยายามพยายามโบะเขาให้เต็มหัวเลยไหมล่ะ เฮ้ยกลับมาเฉย เขากลับมา แวก แล้วมันพอดีเลยแล้วพอดีเลยเพื่อนติดเครื่องไม่ปรึกษากันสักคำ ลูกโหลุงยิ้มวิ่งให้ตีก่อนก็ดีไอ้บ้าเอ้ย ประตูอยู่ที่บ้านนึงก็ร้องช็อตแบบนี้นะ แต่เป็นในเนี่ยโนวันเขียวอะ ลงมาก่อนลงมาก่อนค่อยว่ากันลงมาก่อนค่อยว่ากัน ไปแล้วไปแล้วจังหวะนี้แหละ
เป็นแรงใจให้ผมดัง
ลบ มา
มา
ขอบคุณห้าร้อยบิตจากพี่ปิกกี้ครับ
เอาไปซื้อสแป๊ปซิ่วนะ
เอาไปฮะเอาไปซื้อตะแป๊บกิ้วนะ <laughs> ขอบคุณมากครับพี่ปิกกี้ไว้ เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยนึกว่าเขาดีแล้วอุ้มสันสิถ้ามันจำเป็น อุ้มฉันสิถ้ามันจำเป็น <laughs> ไปแล้วเว้ย กลับไปหาเพื่อน ขอบคุณห้าร้อยบิตจากพี่บิกกี้ครับ ปึ๊บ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 เอ้าเพื่อนออกเพื่อนเอ้า อ๋อโดนกระทืบบูท เฮ้ยเพื่อนมี quest ด้วย ผมมีหัวหมูด้วยนะเนี่ย ทำเพลเล่นไปนะ ไป let's go man อ้าวแล้วอยู่นี่กันหมดเลยใช่ปะเนี่ย สามสี่ห้าคนอยู่นี่กันหมดเลยปะเนี่ย แล้วตัวเขาอยู่ไหนวะเสียงมาแล้วตัวอยู่ไหนอะอ๋ออยู่นี่ เออเอาไปก่อนเอาไปก่อน บัวเข้าให้กลางหลังไปสิครับหลังแหกนะหลังแหกหลังแหก เออเออเออ